สวัสดีครับพบกับรายการ Metal Future นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาร้องเพลงลูกทะเลกันนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยลูกทะเลเลิงใจจะออกไปทะเลมาเฮ กับเราช่วยด้วยโอ้ยพร เราจะไปสังหารพวกที่มาลา ลอนเมืองมีดอนมารดานานาที่เรา ขอลาต่อ พ่อ แม่ และญาติมิตรชิดหน้าลาแล้วแก้วตา ลาแล้วแก้วตาพี่ อยู่จงดีฝ่าคืนฝืนลม ฝ่าคืนฝืนลม ฝ่าคืนฝืนลม จมมันลงทะเลจมลงทะเลเมื่อราชนาวีของเรายังมี อยู่จะเชิดชูชาวไทยไม่ให้น้อยหน้า ธงเรือรบของไทยจะไม่มีใคร กล้าปามาดนา ชาวไทยน้ำใจทะเล ขอลาต่อ พ่อ แม่และญาติมิตรชิดหน้าลาแล้วแก้วตา ลาแล้วแก้วตาพี่ อยู่จงดี ฝ่าคืนฝืนลม ฝ่าคืนฝืนลม ฝ่าคืนฝืนลมจมมันลงทะเลจมลงทะเลเพื่อให้ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ช่วยให้กำลังใจด้วยนะครับสำหรับ Metal Future ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ